ไปที่ชลบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ๆก็มีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็เอาถังแก๊สเนี่ย
อืม
ไปวางขวางถนนไว้เลย
ครับ
อันตรายมากนะเพราะถ้าชนขึ้นมาแล้วระเบิดขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลยนะคะตำรวจก็รีบไปตามควบคุมตัวเลยผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งค่ะแต่ก็ยอมสารภาพกับตำรวจบอกว่าเสพไอซ์มาเลยเกิดอาการแบบนี้และที่เอาถังแก๊สมาวางเพราะว่าพยายามขอให้คนพากลับบ้านแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเลยก็เลยโกรธ
อืม อืม
ตำรวจเขาได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนคลุ้มคลั่งยกถังแก๊สวางขวางถนนหน้าร้านรุ่งเรืองแก๊สบนถนนเศรษฐกิจสายบ้านบึงชลบุรีก็รีบไปตรวจสอบ ไปเจอผู้ชายคนนึงค่ะอาการนี่คลุ้มคลั่งเลยก็ช่วยกันล้อมจับตัวเอาไว้มารู้ชื่อก็คือนายสัญญานาทันดรวัย สี่สิบสอง ปีเป็นชาวสกลนครก็นำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะคะ นายสัญญาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะกลับบ้านที่สกลนครแต่ไม่มีรถคันไหนจอดรับให้เขาขึ้นไปด้วยเลยอ่ะก็เลยเข้าไปยกถังแก๊สจากร้านขายแก๊สมาวางขวางถนนตั้งใจว่าต้องมีรถจอดสักคันละนะจากนั้นก็ตำรวจนำตัวเขาไปตรวจปัสสาวะก็เจอว่าเป็นฉี่ม่วงนะคะมีสารเสพติดในร่างกาย นายสัญญาสารภาพบอกว่าเสพไอซ์เข้าไปนอนไม่หลับมาสองวันแล้วแล้วก็อยากกลับบ้านมากด้วยพยายามเรียกให้คนขับรถช่วยจอดหน่อยจะกลับบ้านด้วยขอติดรถไปหน่อยก็ไม่มีใครจอดเลยก็เลยต้องก่อเหตุแบบนี้
ที่ทำงานครับ
ที่ทำงานอยู่ที่ไหน
ผมมาเพื่อจะผมจะกลับบ้านครับ
มาจากไหนอ่ะ
ผมมาจากที่ทำงานครับ
ที่ทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ อัน ที่วงชีแล้วครับ
เขาแล้วตอนเราหนีออกมา
ไม่ครับผมบอกเพื่อนที่มาด้วยกันจากบ้านสกลแล้วครับ
อืม
ว่าผมขอกลับบ้าน
อืมไม่ไม่อยากอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ผม ครับคือว่าผมจะยอมถ้าผมผิดจริงๆผมยอมเป็นคนไปกลับบ้านเองครับ
ทำไมอ่ะ เขาว่าเราทำเขาหาว่าเราทำอะไร
ผมแค่ คิดนะครับผมก็เลยขอกลับเลยครับ
อ่าเดี๋ยวให้ตำรวจเขาคุยเดี๋ยวจะปล่อยตัวไปนะแล้วมีเงินค่ากลับบ้านมาเนี่ย
ครับช่วย นี่
มีเงินกลับบ้านเปล่า
สองพันครับ
มีอยู่ในกระเป๋านะเอาเก็บไว้ดีๆนะ
ครับ ครับ เพื่อจะผมจะกลับบ้านครับ
อืม ทีนี้ทางด้านของนายชวนเฟื่องภูลทรัพย์นะเจ้าของร้านแกก็บอกว่านายสัญญาเนี่ยมาบอกว่าอยากพบตำรวจ แต่เขาไม่ว่างไงก็เลยไม่ได้สนใจอะไรหลังจากนั้นก็พยายามจะยกถังแก๊สออกไปกลางถนนก็มีการตะโกนร้องห้ามแล้วแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับกุมซึ่งนายสัญญาเองก็ยอมรับนะยอมไปกับตำรวจแต่โดยดี
อืม
ทางด้านของพันตำรวจเอกอตินันท์นุชนาถนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีก็บอกว่า เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหาเสพยาเสพติด
เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
พร้อมกับได้ฝากเตือนประชาชนนะครับ
เราระมัดระวังนะ
ที่ขับรถก็ควรจะล็อกประตูรถทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยทั้งนี้หากเจอเหตุด่วนเหตุร้ายก็แจ้งได้ตลอดนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุแล้วก็ไปช่วยกันนะครับ
ท่านเองครับ